สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีค่ะ พบกับพี่แป้งสายแจกและไม่ได้มาคนเดียวนะ มากับ
แพรรี่พาลื่นค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในแบบ Escape Ice Spice Obby
ใช่แล้ว เริ่มเล่นกันเลยไหม
อันนี้เราจะเล่นโหมดไหนนะที่แพรรี่
ง่าย
โอเค
ฮึบไป เอาอ๋อกดดำเนินการต่อ
อ้าว เสียงกระป๋องกระแป๋งมาแล้ว
เสียงเดิน
มันมีเสียงกระป๋องกระแป๋งด้วยอ่ะ
ใช่แล้ว
อ๋อเสียงตีกลองเปล่า
ไม่ใช่เสียงเดินเหรอ เขาพูดอะไรอะ
Get out of the
ออกจากอาคารก่อน
ออกจากอาคารไม่ใช่อาคารอาคาร
ใช่
พูดให้มันซัดๆหน่อยสิอุ้ยไอโฟน
ซัมซุงไม่ได้เหรอ
มีไอศครีมอ้าว
ไอติม
ก็ไอศครีม
ก็อยากให้พูดภาษาไทย
เอาก็พูดภาษาไทยสิไอศครีม
อุ้ย มีคนแอบดูเราด้วย
โอ้ Oh no the door is closed ปิดประตูแล้วหาทางออกอีกทาง
ท่อใหญ่จังเลย
ทำไมเราได้ยินเสียงมันมีคนตายอะ
เราไม่เห็นได้ยินอะไรเลย ได้ยินแต่เสียงแบบเดินเดินตอกแตกตอกแตก
เดามั่วๆอีกแล้วครับท่าน
อาจจะไปทางนี้แหละ
นี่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 
อ้าว หาฉันให้เจอนี่ไงเจอแล้ว
นี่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 เลี้ยวซ้าย
อ๋อ
คุณเขาเดินอ้อมไปไกลมาก
<laughs> วิมีเค้กด้วย ไม่ใช่เค้กสิเขาเรียกอะไรอะ
ไอติม
ไอติมเหรอ ไม่ใช่เค้กเหรอ
ไอติมละลาย
อ๋อ ไม่ใช่ เราหมายถึงถ้วยตรงนี้
ไอติมที่อยู่ที่พื้น เอารีบตามมารีบตามมา
ตามอยู่ คนละเรื่องเดียวกัน
อะไร
ก็คนละเรื่องแต่มันเป็นที่เดียวกัน
เฮ้ยเราเห็นอะไรอยู่ข้างบนน่ะ
เก็บไม่ได้ ไม้ตียุง
พูดแล้วติด
อ้าวติด นี่ไง ไม่ติดละ
เอาได้แล้ว
นี่ไงสิ่งที่เราถามเมื่อกี้
ก็ไอติมไงเนี่ยมีลูกเชอรี่อ่ะ
เหมือนเค้กเลย
ไอติม
จ้ะ ไอติมก็ไอติม
เนี่ย หากุญแจ โอ้ยเสียงใครอ่ะ
อันนี้เพชร แล้วก็กดเปิดฟิง
ปริงเปิดแล้วไหนอะกุญแจ
เปิดแล้วนี่ไง สวิกหรือว่า อุ้ย เขาเดิน
ใครเดิน
ไม่รู้ เราไม่รู้ชื่อเขาอะ
อ๋อเห็นแล้ว
เขาน่ากลัว เขาน่ากลัว เขาวิ่งมาแล้ว เขาวิ่งมาหาคุณน่ะ
แล้วเราไปไหนอ่ะ
ไปตรงนู้น ดูเขาสิเขาแบบ
วิ่งมาแล้ว
เหยียบบาส อุ้ย ดูเด้งดึงจัง
ใช่เออจริงจริงจริงอันนี้ยอมรับเลยเด้งดึงมาก
ใช่
ทำไมลูกบาสผ่ากลางอ่ะ
<laughs> ลิปสติกกับเลเซอร์
ลิปสติกโดดข้ามไม่ได้ ต้องโดดข้ามเลเซอร์เท่านั้น
ใช่ อาจจะเป็นที่กั้น
นี่ไงมีคนตายตายตามเลย
เป็นไงล่ะ อ้าว
เป็นไงล่ะ ไงล่ะ อ้าว ตายได้ไงอ่ะ รอดแล้วนะ
รอแล้วอ่าฮ่า save ทันไหมเนาะไม่ทัน
นี่ฉันทัน ไป อ้าวเฮ้ย
ผ่านแล้ว
เดี๋ยวนะหวีเหรอ
เดี๋ยว เกือบแล้วเกือบแล้ว นี่ไงไม้ตียุงที่เราบอก
เฮ้ย คุณเราได้ยินเสียงใครคำรามอีกแล้วอ่ะ
เราจะต้องไปตรงไหนอะ
อ๋อ หาทางที่จะให้สะพานยกขึ้น
เราต้องขึ้นไปทางนี้หรือเปล่า
ไปเยี่ยมตายเลย
ฉันตกโดนหวีอะ
ตัวเรือไม้ตีอยู่
แสดงว่าเธอเป็นยุง
ขอลงตรงนี้เลยแล้วกัน ลงก็ลงดีๆอะระวังโดน ลงมาโดนนะ
เราไม่เห็นด้วยนะเมื่อกี้โอ้ยเขาวิ่งออกมาได้เขาวิ่งออกมาได้
แล้ว ฉันไม่เกี่ยวทำไมฉันโดนน่ะ
เขาวิ่งออกมาได้
คุณแล้วฉันไม่เกี่ยวไหมฉันตายโดนหลอกอ่ะ
เอ้าเราโดนกินเนาะ
คุณล่อมาไหมฉันโดนอ่ะ
ไม่รู้สิ แต่เขาก็ตามเรานะ
ตามแล้วเราก็ตายเลยไง เรายืนดูอยู่เฉยๆด้วยเมื่อกี้
เขาวงกดอีกแล้ว
นี่เส้นเลือด
อย่าได้มีใครตามเหมือนมีคนตามมาปะไม่มี คุณเร็วนี่เหรอ มั้ง แต่เสียงเมื่อกี้เหมือนมีคนตามมาใช่แต่ความจริงมันเป็นเสียงที่เราเดินเอ้ยไม่ได้ตั้งตัวอีกแล้ว speed นี้ใช่แล้วแต่ว่ามันไม่ได้เร็วมากใช่มันก็ไม่ได้ช้ามาก แต่ฉันเองผู้ไม่โดด ฉันคือผู้ไม่โดดนะคะไปต่อเลยไหม รออยู่ นี่ไงมีอีก มันมีลำไส้เล็กแล้วก็ลำไส้ใหญ่ไง จะตายเลย โหแต่เราตัวนิดเดียวเองนะเนี่ยใช่ เราตัวหดเล็กลงถ้ามด น่าจะเป็นเหมือนเศษอาหารที่เข้าไปในตัวเขาได้อะ
ฉันได้ยินเสียงขู่เขาอยู่ข้างหลังเขาหลับ อ้าว
น่ากลัวแล้ว
โอ้ยเขาวิ่งมาแล้วเขาวิ่งมาแล้
น่ากลัวจัง
วว้ายแม่ดูดิอ้า
ไปไงต่อกระโดดกระโดดกระโดด
ยอ้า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 ย
ตุย
ทำไมคุณตุยอ่ะ
แต่เรา save แล้วไง
อ๋อตรงนี้มีลาวาเหรอ
ใช่
อ้าย ตกใจหมดเขาเดินกลับแล้วนะคะ
ไอ้ speed
เอาสิเอาสิ speed ก็ speed เซ่
มาสิเราไม่กลัวหรอก เราไม่ล่วงง่ายๆ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย หินแล้ว
ไหน เห็นอะไร อ๋อหินนึกว่าเห็น
ใช่
โอ้มันเล็กก้อนใหญ่ ปึ๊บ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  ปึ๊บ
ปึ๊บ
เฮ้ย
ไกลผ่านแล้ว
ชัยชนะอยู่ข้างหน้าแต่จะล่วงแล้ว ไม่มีจุด save เลย
ใช่แล้ว
จะต้องรอด
ชัยชนะอยู่ข้างหน้าเหรอ
ไม่รู้
ไม่ใช่มีอีกอ่ะเราต้องไปยิงเหรอ
โอ้ยจะมาใส่ยิง
มีปืนด้วย
ไหนอะเขาอยู่ไหนอะ
เขาอยู่ข้างหน้า
อ๋อต่อต้องขึ้น นี่อ๋อยิงได้รัวๆเลยโอ้โหยังชอบอ่ะ โอ้ขาเขาเริ่มแดงแล้วโอ้ยโอ้เขายิงก่อนแล้วเขายิงก่อนถูก5,000เลยเหรอใช่ อุ้ยมีอุกกาบาตมาด้วยโอ้ยแพรรี่หลบนะหลบอยู่ โอ้ยเขาวิ่งแล้วเขาวิ่งเขาวิ่ง หลบหลบก่อน เดินซ้ายเดินขวาแล้วแต่ อ้าวลูกระเบิดมาแล้ว1,000แล้ว1,000แล้วแพรรี่มีค้างไว้แพรรี่ยิงแล้วค้างไว้300 200แล้ว ผ่านแล้วยังไม่ผ่านเลย800 900เอ้า700แล้วเราอย่าลืมเราอยากอยู่โอ้ยเขาลอยได้เขาลอยได้โอ้ยเขามีเกาะดิเท่มันมีเกาะอะใช่ไหมเขาตุยแล้วเอ้ยจะตุยแล้วจะตุยแล้ว เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ โอ้ยิงใหญ่หน้าเลยอู้ ผ่านยังผ่านยัง
พอแล้ว
เดินมาตรงประตู
โอ้ยยากจัง เขาลอยได้แบบมีเกาะด้วยอ่ะคุณเมื่อกี้ให้คุณเห็นปะ
เราไม่เห็นด้วยอ่ะ
หูยพลาดอ่ะ
ใช่พลาดมาก
ไม่มีฮอมารับด้วย
ใช่ เราขึ้นมาแล้วอ้าว
ไปที่ใดกันลือ
ผ่านแล้ว
เอ้า
มีเครื่องเล่นให้เราเล่นด้วย
โอ้โหไปเล่นเครื่องเล่น โอ้ยเราจะได้ชิงช้าเหมือนเดิมอะอย่าง
อุ้ย สไลเดอร์
ไหน
นั่งได้ด้วย
โอ้ยปีนป่ายปีนป่ายอ้าวคนละอันเหรอ
ใช่คนละอัน นี่ฟิว หน้าทิมเลย
อ้าวกิ้งกิ้งกิ้ง กิ้งหัวทิ่มเลย
โอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกกันหรือเปล่า
สนุกมากค่ะคุณป้าหัวฟูวิ่งไล่อยู่นั่นแหละ
<laughs> ก็จบไปแล้วนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย